ขอโทษผมได้ยินผิดคุณหมายถึงเกลือ1 กิโลกรัมใช่หรือเปล่า นายฟังถูกแล้วฉันจะแลกเนื้อตากแห้ง3 กิโลกรัมกับเกลือหยาบ1 กิโลกรัม เป็นไปไม่ได้ อย่ามาล้อเล่นเนื้อตากแห้งของคุณผ่านการคั่วและตากแห้งแล้วไม่ได้ผ่านการดองไม่มีทางที่ราคาจะเป็นแบบนี้ เอ้ย ท้ายที่สุดแล้วคุณไม่ใช่พ่อค้าบางทีคุณยังไม่เข้าใจตลาดพวกเรามาคำนวณกันดูดีกว่า ถ้าขนเกลือหยาบ10 กิโลกรัมพวกนี้ไปที่เมืองจี้ซือผมจะได้รับอย่างน้อย1ชิปต่อ100 กิโลกรัม100 ชิปถ้าผมแลกเปลี่ยนชิปเหล่านี้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อื่นๆที่ฟาร์มบราวน์จะสามารถแลกข้าวสาลีเขียวได้300 กิโลกรัม หากแลกธัญพืชด้วยเนื้อลมควันก็น่าจะได้ประมาณ 60-75 กิโลกรัม ดังนั้นราคาต่ำสุดที่จะได้รับคือ60 กิโลกรัมซึ่งเท่ากับเกลือ1 กิโลกรัมต่อเนื้อลมควัน6 กิโลกรัม สหายของผม59 กิโลกรัมคือราคาต่ำที่สุดที่ผมสามารถรับได้ นายพูดถูกแล้ว เพื่อนของฉันทำไมไม่ทำแบบนี้ล่ะ หากนายสามารถแลกข้าวสาลีเขียว300 กิโลกรัมได้กับเนื้อลมควัน59 กิโลกรัมก็ใช่ว่าฉันจะยอมรับไม่ได้ ไม่อยากจะเชื่อเลยฉันไม่เคยเห็นพวกชุดคลุมสีน้ำเงินที่ขี้เหนียวขนาดนี้มาก่อนมารยาทของพวกเขาไปอยู่ที่ไหนหมดแล้ว พวกโกเฟอร์ที่ชอบละโมบเอ้ยฉันไม่ควรคาดหวังอะไรในตัวเขา การมาครั้งนี้ขาดทุนงั้นเหรอ ไม่ได้ขาดทุนแต่ฉันสามารถทำกำไรได้เยอะ เกลือ10 กิโลกรัมแลกเนื้อลมควันได้แค่30 กิโลกรัมหากไม่ใช่เพราะว่าฉันต้องไปเมืองจี้ซือฉันไม่มีทางยอมรับราคาแบบนี้แน่ ฤดูหนาวใกล้จะมาถึงแล้วเวลานี้แดนรกร้างอันตรายมากฉันไม่มีทางเดินอ้อมไปยังเมืองจี้ซือแน่ ซึ่งเขามองจุดนี้ออกอย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่เกลือ10 กิโลกรัมปืนลูกโม่และกระสุน2 ถุงชายคนนั้นก็ยังยกเหตุผลเพื่อมากดราคาอยู่ดี ฉันไม่เข้าใจแค่ทำเงินได้ก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> นายจะรู้อะไรหากนายพอแค่นี้นายจะไม่มีวันรวย เนื้อตากแห้งเหล่านี้แลกเกลือได้60 กิโลกรัมไม่สิ80 กิโลกรัมต่างหากถึงจะไม่เสียเที่ยวเปล่าฉันต้องคิดให้รอบคอบว่าจะแลกของกับฟาร์มเมืองไหนถึงจะคุ้มที่สุด คุณต่างหากที่ต้องรู้สึกซาบซึ้งและสำนึกเอาไว้ ที่ผมเป็นคนรู้จักพอแบบนี้ เนื้อลมควัน130 กิโลกรัมและปลาลมควัน10 กิโลกรัมแลกเกลือได้10 กิโลกรัมปืนไรเฟิลลูกโม่10 กระบอกและกระสุน2 ถุงใหญ่ ฉันพอใจมากกับการทำธุรกิจครั้งนี้แน่นอนว่านี่เป็นโอกาสอันดีของฉัน คงจะดีไม่น้อยหากเหรียญพวกนี้แลกเปลี่ยนเป็นชิปได้ ไม่ใช่แค่ชุดเกราะเสริมพลัง แม้แต่เครื่องบินก็ยังสามารถซื้อได้เลย ถ้ามีคนขายแล้วก็ ฉันสามารถใช้สกุลเงินของเกมได้หรือเปล่า พูดอะไรบ้าๆ เงินที่ไม่เข้าตลาดไม่มีความหมาย ต่อไป มาศึกษาสิ่งเล็กๆพวกนี้ดูดีกว่า